ห้านะครับ
อ๋อพี่พี่ไม่เห็นว่ะ
มีพี่สี่
ล็อกเกอร์ภาษาไทยเนี่ย
อ๋อล็อก
พี่ล็อกเกอร์เหรอ
อ๋อพี่ล็อกเกอร์อ๋อพี่
อ่า พี่ล็อกเกอร์
ร็อกเกอร์โอเครับ A สิบห้าสิบห้าค่ะ ขอบคุณนะครับพี่ร็อกเกอร์ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ล็อกเกอร์เลยใช่ไหมพี่
ใช่ภาษาไทยนี่แหละ
อืม
พี่ล็อกเกอร์
อ่า อันนี้อ่าอันนี้ผู้หันผู้ใดถามหาเนาะครับ อัน A หกสิบครับ A หกสิบอันนี้เป็นสีครามนะครับจำไม่ได้สีครามทั้งผืนเลยครับผู้ใดถามหาเนาะครับผู้หันครับเอ่อแปดร้อยครับแปดร้อยบาททุกผืนเลยครับอ่าอันนี้เป็นผ้าฝ้ายนะครับ ย้อมครามทอมือนะครับ อันนี้เป็นผ้าคลุมไหลนะครับผ้าคลุมไหลผ้าคลุมไหลแล้วก็เป็นเป็นผ้าพันคอได้ครับ
ย้อมครามทอมือ แม่ แม่ไปทำธุระแป๊บหนึ่งนะคะ
ผ้าพันคอนะครับ เป็นผ้าคลุมไหลอะไรครับอ่า
แม่มอบร้านให้เราดูแลก่อน
อันนี้เป็น
ตอนนี้ขายขายตอนนี้ก็
อันนี้เป็นเป็นอ่า
จ้าพี่คะ
เข้ากระเป๋าพวกเราหมดแล้วนะ
ใช่ครับอ่าขายรอบนี้แม่ไม่อยู่นะครับ
อ่า
แม่เพิ่นไม่อยู่
อยู่
จ้า
ผมก็เอาของกระเป๋าผมเองเลยนะครับ
พี่เพิ่งเลือกผ้าไป
อ่าพี่พรพี่พร A หกสิบ
พี่พร A หกสิบอ่าขอบ
พี่พร A หกสิบ
อ๋อ
พี่พร A หกสิบขอบคุณนะครับพี่
นะ
ขอบคุณค่ะ
พรครับ อ่า พี่พร
ขอบคุณค่ะ
โอเคพี่พร A หกสิบขอบคุณนะครับพี่พร
วันนี้ วัน
ลายเลย
วันนี้พี่พัดเปิดร้านตั้งแต่หัววันเลย วันนี้ได้ทั้งของดีและได้ทั้งทุเรียน
โอเค อ่า
อ่าพี่พร A หกสิบ
อืม
อันนี้ A ห้าสิบหก
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณนะ
อ๋อ A หกสิบพี่
A หกสิบไปแล้วนะคะ
ไม่ไปแล้วนะครับ A หกสิบไปแล้วนะครับ
หนูมีกำลังใจหนูได้กำลังใจจาก
A หกสิบไปแล้วนะคะ
FC จากพี่ด้วย
อ๋อ มีอีกหนึ่งผืนนะครับ
วันนี้นะ
มีอีกหนึ่งผืนนะครับอ่าผู้ใดผู้ใดไว้ผู้ใดนั่นได้เดี๋ยวมันมันเอามันมีหน่อยครับ
พี่เป็นคนเปิดร้านเลย
สีนี่ครับ มีอยู่สองสองผืนครับ
พี่ล็อกเกอร์บอกว่าแม่ไม่อยู่ไม่เอาแล้ว
อ่า
อ้าว
สองสองผืนนะครับอ่า
ยอมยอมค่ะ
อันนี้เป็น
ค่ะ
สีครามนะครับ ทั้งผืนเลยนะครับ มีลายครับ อ่า อันนี้ A
ได้แล้ว
ถึงว่าเราจะยอม
อ่า
อันนี้อะไรอะ
เมื่อไหร่
A หกสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ A หกสิบเอ็ด
A หกสิบเอ็ด
อ่าอันนี้ A หกสิบเอ็ดนะครับ
อืม
นี่นี่พ่อ
อันนี้ผืนสุดท้ายนะครับ อันนี้ เอ้ยสีนี่
เอ้าเหรอพี่
อ๋อมีอีกผืนหนึ่งครับ A หกสิบเอ็ดครับ
A หกสิบเอ็ด
A หกสิบเอ็ดผืนละแปดร้อยบาทนะครับ ทุกผืนเลยนะครับ เป็นเป็นผ้าคลุ้มไรก็ได้ครับ
อ๋อ
พี่ปุ๊กคะ
พี่วิมลไม่อ่า
A A หกสิบไม่ทันแล้วนะคะ
A A หกสิบไปแล้วนะครับ
A หกสิบ
ใช่
อันนี้อันนี้รับรับได้ป่ะครับ
ไม่ทันแล้วลองดูลองพิจารณา
ตอนเช้าพี่ทำอยู่ค่ะแต่
แบบเดียวกันนะครับ
ลองพิจารณา
ไม่
A หกสิบเอ็ดนะคะ
อ่า อันนี้ A หกสิบเอ็ดนะครับ อ่าเป็น A หกสิบเอ็ดนะครับ
แม่ไปทำธุระแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่าพี่รังสีนี
พี่รังสินี
พักกพงศ์สิริพักพงศ์พักกพงศ์สิริอ่า พี่เอซีนีหกสิบเอ็ดขอบคุณนะครับ
อืมแสง
อ่าขอบคุณนะครับ
แสงไปไหนไม่ไปนะมุนีนะ ไม่น่ารักเลย
พักขพงศ์
อ่า อันนี้ A ห้าสิบหกอันนี้ A ห้าสิบหกครับ
อืม
เอเท่าไหร่นะพี่บอลเมื่อกี้
อ๋อ A หก A หกสิบเอ็ดไปแล้วนะครับ
อืม
เอหกสิบเอ็ดไปแล้วนะคะ
พี่กุ้ง
เป็นของพี่รังสินีพักข
พี่ปุ๊ก
อืม
พงศ์สิรินะคะ
อ่า A หกสิบเอ็ดไปแล้วนะครับ อ่า อันนี้
ใคร F แล้วรบกวน inbox เลยนะคะ
อืม
อ่า ใครใคร F
รบกวน inbox เนาะเดี๋ยวแม่จะไปตอบนะคะ
รบกวน อ่ารบกวน inbox เข้าไปที่
ที
เพจ
อืมดีไม่น่ารัก
่
เพจร้านนะครับ เพจร้านชื่ออะไรครับอ่ะ
อ่า พี่วิมล A หกสิบเอ็ดไม่ทัน
ร้านผ้าแม่น้องชมพู่
อ่า
แล้วนะคะรบกวนพี่อนาผืนต่อไปค่ะ
ครับ ครับใคร ใคร F เรารบกวน อ่า อัน
จริงจริงแม่
inbox ไปไปใน
เพจร้านครับ
คือเขา
เพจร้านนะครับ
เพจร้าน
เขาเขาเป็นแบบนั้นเลยกับการอ่ะเขา
เพจร้านแม่น้องชมพู่ครับ
อ่าเพจร้านแม่น้องชมพู่
เป็นน่ารักอ่ะไม่อยากให้มันรู้สึกโดน
บ้านกกอก
บ้านกกอกนะครับ อ่า โอเค อันนี้ A A ห้าสิบหกใช่ไหม
อันนี้ A ห้าสิบหกค่ะ A ห้าสิบหก
อ่า A ห้าสิบหกนะครับ
อืมนี่แหละสิ่งสิ่ง
เอ้ยเหมือนมี ไม่อันนี้มีมี
สิ่งที่หนูกลัวคือคนอ่ะเวลามีใครจะมา
อันนี้ A
ครับ
เพจร้านแม่น้องชมพู่
ห้าสิบหกนะ
อ่า A ห้าสิบหกนะครับอันนี้
เลยนะครับ
ใคร
สีชมพูนะครับ
ร้านผ้าแม่น้อง
อ่าใคร
อ่า
F
ชมพู่
ลองขึ้นมา
มา
A ห้าสิบหก
อืมใช่
พี่สาลี่
พี่พี่สาลี่ A หกสิบเอ็ดไม่ทันแล้วนะคะพี่พี่ลองดู A ห้าสิบหก
อ๋อ ไม่ทันแล้วนะครับ A สิบหกมีคน F ไปแล้วนะครับอ่าอ๋อนี่ A ห้าสิบหก
อ่า A ห้าสิบหก
พี่ปรียานุชอ่า
พี่
พี่ปรียานุชอ่าขอบคุณนะครับ
ปรียานุชพี่น้องปรียานุชนะคะ
พี่ปรียานุชนะครับผมนี่ผมผมผมจำซื้อเราได้เลยครับต้องคุณหนุนทีขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ย ขายดีนะ ขายดีขายดี หมดแล้วครับ หมดจะหมด
ทัก inbox
ก็ทำให้
แล้วครับ
ไปเลย
ได้คนทำให้ได้
ร้านผ้าแม่น้องชมพู่นะครับ
A เท่าไหร่นะพี่พร A ห้าสิบหกเนาะ
A ห้าสิบหกครับ A ห้าสิบหกขอบคุณนะครับ
ไหวแล้วนะ
อ่า อันนี้ A ห้าสิบเจ็ดอ่า
อ่า
สีชมพูกันครับผืนละ
เราต้องช่วยเราต้องช่วยพยุงเด็กน้องค่ะ
แปดร้อยบาทนะครับผืนละแปดร้อยบาทนะครับ อ่าอันนี้เป็นผ้าฝ้ายทอ
เราพยุงเด็ก
เอ้ย ย้อมคราม
ของขายของเก่ง
ทอมือ
ย้อมครามทอมือ
อ่า ผ้านี่จาก
อ่า
พยุงเด็กแต่ขายของ
สกลนครนะครับ
A ห้า
เก่งน้องมันออก
A ห้า
สิบเจ็ด
มากหนูชอบ
สิบเจ็ดนะครับ เป็นผ้า
ลักษณะคล้ายกันกับห้าสิบหกเนาะเมื่อกี้ห้าสิบหกใครไม่ทันห้าสิบเจ็ดได้ค่ะ
อ่าครับเป็นสีสีเดียวกันอ่าห้าสิบหกใครไม่ทันนะครับ อันนี้นี่เป็นเป็นสีชมพูนะครับ เป็นผ้าคลุมไหล
พี่มุกสุดาพี่พี่ต้องการอันไหนคะผืนนี้ไหม
ผืนนี้ไหมครับ หรือว่าไงครับพี่มุกสุดา
A ห้าสิบเจ็ดไหม
อันนี้ A ห้าสิบเจ็ดครับ
อ่า A ห้าสิบเจ็ดไหมคะ
A ห้าสิบเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นเป็นผ้าพันข้อก็ได้นะครับ
ว่า
อ่า นี่เป็นผ้าพันข้อก็ได้ อ่า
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 พี่
เงินที่วางอยู่
พี่พี่อย่าเรียกแบบผู้หญิงผู้หญิงมากนะหนูจะแบบแนว
อ่า
สีน้ำเงินที่วางอยู่อันนี้หรือเปล่าคะ
แนวแข็งแข็งยังไงไม่รู้
อยู่ใส่เนาะครับ
อันนี้หรือเปล่า
ค่ะพี่
อันนี้ไหมพี่
อืมรอบอกเหรอหนูรอบอกเท่าไหร่เนาะ
อันนี้นะครับอ่า
อ่า
อันนี้ A อันนี้
เออ
A อะไรเมื่อกี้
อันนี้ A ห้า
ไม่เกินสาม
ห้าสิบ
สิบ
สิบหก
ห้าสิบเจ็ด
เจ็ด
หนูตัวเล็กนะหนูน้ำหนักตอนนี้หนูหนู
อันนี้ A ห้าสิบ
A ห้าสิบ
สี่สาม
เจ็ดนะครับอ่าเป็น
เจ็ด
แต่ว่าหนูรีบกินเลย
ผ้าคลุมเลยเป็นผ้าพันคอนะครับ ผืนละแปดร้อยบาททุกผืนเลยนะครับ
กินอะไรก็ได้
อ่า A ห้า
ใช่
แปดร้อยบาท
สิบเจ็ดนะคะ
A ห้าสิบเจ็ดนะครับ
พี่